แกงเส้น แกงเส้นใส่ไก่อยู่ครัวเป็นตาแซ่บ
3 ขีด 100
อีอันนี้ก็จักว่าซื้อหยังมา อันนี้ก็ อันนั้นแซ่บ อันนี้แซ่บ แต่ว่าบ่เอามาจักอย่าง คันว่าตำเส้นแกงเส้นอีหยังก็มีแต่ยืนเว้า บ่ไปเอามามันสิได้กินติ
เขาว่าด่าผัวต่อหน้าหมู่นี่ปรับ 20,000 ได้ไหม
โอ้ย กูอยากให้มันปรับเป็นแสนพุ้น เว้าคือเก่าหั่นล่ะ
ย่างมาว่าหันแม่ว่า
เอาโลดมา
มีเสียงมาสักคือมีเสียงบัดนี้
มาเอาความจริงใจใส่กันโลดเนี่ยล่ะ ผู้บ่เว้ากับผู้เว้าเนี่ย ผู้ใดสิจริงใจกว่ากัน
กรุณาถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ถ่ายไว้โลด เซิร์นโลด เซิร์นถ่าย เซิร์นถ่าย เออ
ด่าผัวแล้วก็ถ่ายไว้
ไก่ได้ด่าแล้ว หนึ่งเจ้าชู้ สองอีหยังก็บ่รับผิดชอบจักอย่าง เลือกเอา บ่เงิดดอก ด่าหน่อยซะเนี่ยตัวเนี่ย
ยาวเดี๋ยวมาดิ ยาวแล้ว ยาวแล้ว
เออ นั่นแหละ คันเว้าไปแล้วมันสิพ้อความจริง บอกให้ เบิ่งหน้าลาวโลดน่ะ เบิ่งหน้าลาวโลดน่ะ สู้ข่อยได้บ่
เออ มาตรา 326 เนี่ยนี่
มึงมีความผิดน่ะ มึงมาขายหน้าลาวน่ะ กูบอกให้ มึงมีความผิด
เออ
สู้กูบ่ได้ดอก
326 เด้อ
ไปหามาเนี่ยน่ะ แกงเส้น แกงเส้นตำบักหุ่งน่ะนะ
ไปหาก่อน
ไป
เขาสิว่าบ่รับผิดชอบ
เออ
กูมีเงินอยู่ 9 บาทก็ดี กูเติมน้ำมัน
เออ อันนั้นมันเรื่องของเจ้า